ยินดีต้อนรับสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาคุณสำรวจ 2026 Isuzu D-Max รถกระบะที่กำลังเป็นที่สนใจในวงการยานยนต์ มาดูกันว่าการออกแบบสมรรถนะและราคาของรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอก 2026 D-Max มาพร้อมกับการออกแบบที่โดดเด่น กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดที่เพรียวบาง และเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ไม่เพียงแต่เพิ่มความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและการควบคุมรถ การผสมผสานระหว่างสไตล์และฟังก์ชันนี้ทำให้ D-Max โดดเด่นในกลุ่มรถกระบะ ภายในห้องโดยสาร D-Max นำเสนอความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ทันสมัย วัสดุคุณภาพสูงและการประกอบที่ประณีตสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่ จุดเด่นคือระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วที่ให้การเข้าถึงการนำทางความบันเทิงและการตั้งค่ารถอย่างง่ายดายฟีเจอร์เชื่อมต่อเช่น Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับโลกดิจิทัลได้ตลอดเวลา พื้นที่วางขาที่กว้างขวางและที่นั่งที่รองรับดีทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเป็นประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจ ใต้ฝากระโปรง 2026 D-Max ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลัง 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้มอบความสามารถในการลากจูงและการขับขี่ออฟโรดที่น่าประทับใจ ทำให้เป็นเพื่อนคู่ใจที่เชื่อถือได้สำหรับงานและการผจญภัย การเพิ่มระบบบล็อกเฟืองท้ายและโหมดการขับขี่บนพื้นผิวครุขระใหม่ ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่ออฟโรด ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเผชิญหน้ากับภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจ ความปลอดภัยยังคงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ isuzu และ 2026 D-Max สะท้อนถึงความมุ่งมั่นนี้มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบเตือนการออกนอกเลน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติฟีเจอร์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ปกป้องผู้โดยสาร แต่ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนโดยรวม สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย 2026 Isuzu D-Max มีหลายรุ่นเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลาย อย่างไรก็ตามข้อมูลราคาที่แน่นอนยังไม่ได้รับการเปิดเผยในขณะนี้ โปรดติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากตัวแทนจำหน่าย isuzu ในพื้นที่ของคุณหรือเว็บไซต์ทางการของ isuzu ประเทศไทย โดยสรุป 2026 Isuzu D-Max ผสมผสานการออกแบบที่โดดเด่นภายในที่หรูหราสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความปลอดภัยที่เหนือชั้นไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือผจญภัยออฟโรด D-Max ถูกออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่น่าเชื่อถือและสนุกสนาน ติดตาม Wheel Wonder สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมยานยนต์ล่าสุด